พุทธาทิโจ มหาเตโช ธัมมจันโท ระสา หโร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสุทธาวาสนะครับหรือวัดหลวงพ่อโตนะครับที่ซอยเนินพลับหวาน บางละมุงชลบุรีหรือว่าวัดสุทธาวาสพัทยานั่นเองนะครับผมวัดหลวงพ่อโตนี้นะครับตามประวัติท่านคือถ้าเกิดชาวบ้านในละแวกนี้นะครับมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาขอให้องค์ท่านช่วยก็จะ เป็นดั่งคำขอ ทุกคนไปเลยนะครับจึงมีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตนี้นะครับผมวันนี้ถือฤกษ์งามยามดีแล้วก็โอกาสดีด้วยนะครับพาท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้มาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโตด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่มีโอกาสมาพัทยาก็เรียนเชิญมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโตองค์จริงได้เลยนะครับที่วัดสุทธาวาสหรือสำหรับใครที่ อยากมาแต่ว่าไม่มีโอกาสมาก็เข้ามาขอพรร่วมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็สำหรับวัดสุทธาวาสหรือว่าวัดหลวงพ่อโตนี้นะครับเปิด ให้ท่านผู้ชมนะครับผมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้ามากราบไหว้ขอพรได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับตามประวัติแล้วนะครับหลวงพ่อโตนี้นะครับผมที่ ประชาชนได้สร้างท่านขึ้นมาจาก ฟางนะครับเป็นพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับผมแล้วก็วางท่านไว้ที่ใต้ต้นมะม่วงนะครับที่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับผม จนต่อมาท่านเจ้าอาวาสท่านใหม่ก็ได้มาสร้างให้เป็นรูปร่างที่สวยงามแล้วก็เอาไว้ในโบสถ์แบบนี้ให้ประชาชนมาขอพรกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้รันวิถีพาสุขด้วยนะครับผมและหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังกับพรที่ท่านขอในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ